ສະບາຍດີທຸກຄົນ ບັນຍາກາດยามค่ายแลงในงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ประจำปี 2024 วันที่ 9 พฤศจิกายน 2024 เนาะจุดนี้ที่ทุกท่านเห็นเพิ่นกำลังปูพรมแดง แล้วก็จะมีจอ LED นั่นเองเนาะก็คือจะแม่นโซนที่ใช้ในการเปิดงานในเมื่อวันที่ 11 ที่จะมาถึงนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศ มาอัปเดตข่าวสารมาอัปเดตสถานการณ์ มาอัปเดตภาพบรรยากาศของงานบุญประจำปี ในครั้งนี้เนาะถือว่าเป็นงานใหญ่ของชาวลาว โดยเฉพาะกับแม่นชาวนครหลวงเวียงจันทน์จะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะมื้อนี้เป็นวิดีโอที่ 3 เนาะที่มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนำกันจะเก็บภาพบรรยากาศในโซนทางด้านของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ให้ทุกท่านได้รับชมนำกันเนาะว่าเป็นแนวใดนั่นเอง เฮาเข้ามาแล้วเนาะทางด้านหน้าของงานเนาะก็จะมาเห็นจุดนี้เลยเนาะแล้วปีนี้รู้สึกว่าการจัดงานของเพิ่นจะมีสีสันแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างว่าจะคึกคื้นเนาะและจะรู้สึกว่าให้ความสนใจเนาะจากนักท่องเที่ยวหลากหลาย แล้วก็เป็นภาพสีสันบรรยากาศที่หลายๆ คนให้ความสนใจแล้วก็จะเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่รู้สึกว่าการจัดงานปีนี้จะมีสีสันและบรรยากาศแตกต่างจากหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานั่นเอง เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนาะย่างไปเบิ่งในซุ้มของทางด้านหลัง หรือว่าโซนของทางด้านหลังนั่นเองเนาะหรือว่าทางด้านข้างของพระธาตุหลวง อันนี้เพิ่นจะเกี่ยมงานเอาไว้เนาะเอาไว้เป็นมื้อเปิดนั่นเองของงานเนาะของมื้อวันที่ 11 ก็คือมื้อวันจันทร์ที่จะมาถึงนี้ อันนี้จะแม่นเพิ่นจะใช้ในการเปิดงานนั่นเองเนาะเราเข้ามาแล้วเนาะก็จะเห็นแถวนี้จะเห็นทุกปีเลยจะเห็นแม่ขาแม่ขาวเนาะหรือว่าแม่ชีนั่นเองเพิ่นจะมาให้เกี่ยวกับว่าเรามัดแขนมาให้พรจั่งซี้เนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะมัดแขนหรือว่าอันนั้นหรือบ่เนาะนี่บริเวณทางด้านนี้เราก็จะเดินกว้างๆเราเนี่ยมาก็จะเห็นพระธาตุหลวง พระธาตุมิ่นขวัญเนาะของชาวลาวเราที่สัญลักษณ์ของชาติลาวเราสัญลักษณ์ของคนลาวนั่นเองเนาะปีนี้จะมีหลายโซนเนาะโซนที่เป็นใช้ในการวางแสดงผลิตภัณฑ์ลาวใช้ในการจัดกิจกรรมบ่ว่าจะมีสายรูปเงาเนาะปีนี้มีจอรูปเงาขนาดใหญ่เนาะของกรมรูปเงา จากกระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรมเนาะเพิ่นจะมาสาย เดี๋ยวจะพาท่านไปเบิ่งเนาะว่าอยู่ในโซนใดและจุดใด แล้วก็จะมีโซนที่เอิ้นว่าเพิ่นจะใช้ในการวางแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมลาว จะแม่นอยู่โซนใดเดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวตอนนี้ลงไปเบิ่งในส่วนของทางด้านของเฮือนบ้านลาวเนาะหรือว่าเฮือนลาวนั่นเองเนาะรู้สึกว่าจะมีภาพบรรยากาศที่สวยงาม แล้วก็เป็นจุดถึงเนาะที่หลาย ๆ คนอยากจะมานะแล้วก็ให้ความสนใจเลย อันนี้จะแม่นทางด้านหน้าเนาะของวัดธาตุหลวงเหนือนั่นเอง วัดธาตุหลวงเหนือนี่เนาะทางด้านนี้เพิ่นก็จะมีการจัดโชว์ดอกไม้เอิ้นว่าโคมไฟนั่นเองเนาะแล้วก็ดอกไม้นั่นเองตามรูปแบบใช้ผลิตใช้ ຈາກທຳມະຊາດເນາະ ກໍຄືຈະໃຊ້ເປັນໄມ້ໄຜ່ ແລ້ວກໍໃຊ້ເປັນໂຄມໄຟແບບນີ້ເນາະ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ມາເກັບພາບບັນຍາກາດ ໄດ້ມາເກັບຄວາມສວຍງາມໃນງານຄັ້ງນີ້ເອງເລີຍເນາະ. ນີ້ທຸກທ່ານ ເຫັນນີ້ໃຫ້ຄວາມສົນໃຈເລີຍ ເປັນປະມານນີ້ ຈັດງານເນາະ ແຕ່ລະປີກໍຈະມີສີສັນ ແລ້ວກໍການຈັດງານຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະສັບປ່ຽນໄປໃນແຕ່ລະປີ. ອັນນີ້ຈະແມ່ນຢູ່ໂຊນຂອງທາງດ້ານວັດທາດຫຼວງເໜືອເດີທຸກທ່ານ. ຫາກວ່າທ່ານໄດ້ມາກໍຄືຈະເຫັນພາບບັນຍາກາດປະມານນີ້ເລີຍ. ອັນນີ້ເປັນພາບບັນຍາກາດໃນມື້ວັນທີ 9 ງານນີ້ມັນເລີ່ມແລ້ວເດີທຸກທ່ານເນາະ ເລີ່ມຂາຍສິນຄ້າເນາະ. ວັນທີ 9 ກໍຈະແມ່ນເປີດຕະຫຼາດນັດບຸນພະທາດຫຼວງນະ ແມ່ນເພິ່ນເປີດແລ້ວເນາະ ຕະຫຼາດນັດ ແຕ່ວ່າມື້ເປີດງານຢ່າງເປັນທາງການແມ່ນມື້ວັນທີ 11. ດຽວຈະພາທຸກທ່ານຍ່າງລົງມາເບິ່ງໂຊນທາງດ້ານລຸ່ມເນາະ ທີ່ເປັນໂຊນຂອງເຮືອນລາວ ເປັນໂຊນທີ່ເພິ່ນເປັນການຈຳລອງເຮືອນລາວ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນວ່າເປັນປະມານໃດ ແລ້ວເປັນໂຊນທີ່ຫຼາຍໆຄົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ ຢາກຈະມາເກັບພາບ ມາຖ່າຍພາບເນາະ ກໍຄືໂຊນທາງດ້ານນີ້ເອງ. ນີ້ເນາະ ໃນມື້ນີ້ເປັນແນວໃດເນາະ. ສອງມື້ຄືຫຼັງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າມາຫັ້ນ ແມ່ນເພິ່ນຍັງການຈະກະກຽມງານຢູ່ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຈະມີສີສັນຂຶ້ນແລ້ວ. ນີ້ທຸກທ່ານ ຍ່າງມາກໍຈະມາເຫັນເລີຍ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍເລີຍເນາະ ຄົນເຂົ້າມາຫຼາຍລະ. ດຽວມາລຸ້ນເນາະ ກິດຈະກຳຫຼາກຫຼາຍທຸກທ່ານ ມີຫຼາຍໆຢ່າງໃຫ້ໜ້າສົນໃຈ. ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງພາຍດ້ານໃນ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະ ຄົນລາວນີ້ຈະ ຜູ້ຍິງລາວນີ້ຈະມັກມາແຕ່ງກາຍເນາະ ແຕ່ງເປັນຜູ້ຍິງລາວ ເປັນອັນນັ້ນເນາະ ມາຖ່າຍພາບ ມາອັນນັ້ນກັບຢູ່ໃນງານນີ້. ນີ້ ເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ເຂົ້າໄປເບິ່ງ ເຂົ້າໄປເບິ່ງ. ມາເດີທຸກທ່ານ ເລີ່ມແລ້ວເນາະ ຕັ້ງແຕ່ມື້ນີ້ຈົນຮອດວັນທີ 15 ເນາະ. ທ່ານໃດຢາກຈະມາເກັບພາບບັນຍາກາດຄວາມສວຍງາມ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ປີທ່ອງທ່ຽວລາວ Welcome to visit Laos Year ເນາະ 2024 ນີ້ໆ ນີ້ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຈະມາເຫັນສີສັນບັນຍາກາດ ຄົນມາໂຮມກັນຢູ່ນີ້ເນາະ ເຕັມເລີຍ. ການຈຳລອງຊ້າງນະ ສັດປະຈຳຊາດລາວ ສັດຄູ່ບ້ານຄູ່ເມືອງຂອງລາວເຮົາເນາະ ກໍຄືຈະເປັນຊ້າງນັ້ນເອງ. ນີ້ຖ່າຍພາບແລ້ວຈະເປັນຈຸດນີ້ເນາະ ซุ้ມຂອງເຮືອນລາວ ເພິ່ນຈະໃຫ້ເຮົາເຊົ່າຊຸດເພື່ອຖ່າຍພາບເນາະ ຫຼືເກັບພາບຕ່າງໆເນາະ ແມ່ນສາມາດເຊົ່າຊຸດໄດ້ເນາະ ຢູ່ໃນໂຊນນີ້ ນີ້ເນາະ. ມາມື້ນັ້ນຫັ້ນເພິ່ນຍັງກຽມງານຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ ຖືວ່າໄວຂະໜາດເນາະ. ມາຮອດມື້ນີ້ກຽມງານຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ນີ້ຊຸດຕ່າງໆ ກໍຄືຈະມີຫຼາກຫຼາຍສີສັນ ຫຼາກຫຼາຍຄວາມສວຍງາມເນາະ ໄວ້ໃຫ້ເຮົາມາເກັບພາບ ມາຖ່າຍພາບແບບນີ້ເລີຍທຸກທ່ານ ເຂົ້າມາໄດ້ ມາຖ່າຍພາບໄດ້.
ຊຸດແບບຕ່າງໆ ແບບສະໄຕຕ່າງໆເລີຍ ເປັນຊຸ້ມເປັນໂຊນທີ່ວ່າຜູ້ຍິງມັກທີ່ສຸດເລີຍ ເຂົ້າມາໃນຈຸດນີ້ ດອກຈຳປາຂະໜາດໃຫຍ່ເນາະ ດອກຈຳປາທີ່ວ່າໃຫຍ່ ນີ້ ອັນນີ້ຈະຍັງບໍ່ແມ່ນມື້ເປີດແທ້ເນາະ ຍັງບໍ່ແມ່ນມື້ເປີດງານແທ້ ນີ້ກໍຍັງມີຜູ້ຄົນທີ່ເພິ່ນເຂົ້າມາໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ ເປັນໂຊນທີ່ວ່າຫຼາຍໆຄົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ ແລ້ວກໍເປັນໂຊນທີ່ຫຼາຍຄົນຈະມາເກັບພາບບັນຍາກາດເນາະ. ອັນນີ້ເປັນສີສັນແລະບັນຍາກາດໃນງານບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ປະຈຳປີ 2024 ພາບບັນຍາກາດຂອງມື້ວັນທີ 9 ພະຈິກ 2024 ເນາະ ມື້ເປີດງານກໍຄືມື້ວັນທີ 11 ເນາະ. ອັນນີ້ຢ້ຳອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີທຸກທ່ານ. ແລ້ວລາຍລະອຽດຂອງກິດຈະກຳທີ່ຕາມການປະຕິບັດກັນມາກະຕະຫຼອດແມ່ນ ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນມີການເປີດງານຢ່າງເປັນທາງການ ກໍຄືມື້ວັນທີ 11 ແລ້ວເນາະ ກໍຈະມີການຄົບງານກິດຈະກຳຕ່າງໆຕາມປະເພນີ. ສ່ວນໃນມື້ວັນທີ 14 ตอนสวยจะแม่นจะมีการแห่ปราสาทผึ้งนั่นเองเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือจะแม่นการแห่ปราสาทผึ้ง แห่ปราสาทผึ้งนี่จุดเริ่มต้นเนี่ยจะแม่นมาตั้งแต่วัดศรีเมือง ออกจากวัดศรีเมืองคืนในคืนของมื้อวันที่ 13 บ่เนาะ ถ้าจื่อบ่ผิด เพิ่นจะแห่ปราสาทผึ้งอยู่ที่วัดศรีเมือง แล้วจึงออกมาที่พระธาตุหลวงเนาะ ก็คือจะแม่นน่าจะแม่นมื้อวันที่ 14 ประมาณ ถ้าจื่อบ่ผิดเนาะ คือปีกายนี่ แล้ววันตอนเช้าของวันที่ 15 แม่นใส่บาตรเนาะ ใส่บาตร หลังจากใส่บาตรแล้วผู้คนเพิ่นก็จะเฮ็ดหยังเนาะ กินข้าวสามัคคีนำกันนั่นเองเนาะ หลังจากนั้นตอนสวยก็จะมีกิจกรรมกีฬาประเพณีก็คือตีคี แล้วตอนแลง 18 โมงเนาะ ก็จะแม่นเริ่มเกี่ยวกับการเวียนเทียนนะ ประมาณ 20 โมงจะมีเกี่ยวกับจุดดอกไม้ไฟเนาะ เพื่อบูชาพระธาตุหลวง ก็ถือว่าจบงานนั่นเองเนาะในปีนี้ แต่ว่าปีนี้จะมีโซนภาคส่วนต่างๆให้ทุกท่านได้รับชมหยังกันต่างๆ อันนี้จะแม่นในส่วนของเอิ้นว่าเป็นเวทีกลางในของโซนเฮือนลาวแห่งนี้เนาะ เพิ่นจะใช้ในการจัดแสดงกิจกรรมต่างๆในภาคส่วนของเฮือนลาวให้เราได้เห็นแต่ละมื้อกิจกรรม เดี๋ยวมีกิจกรรมแนวใดจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมในแต่ละมื้อแต่ละวัน แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะให้ทุกท่านได้รับชมนำกัน อันนี้อย่างกะเกียมงานนี้เนาะ ท่านใดอยากจะมาถ่ายภาพชุดลาวแต่งกายเป็นผู้หญิงลาว แต่งกายเป็นชายลาวจั่งซี้เนาะ แบบย้อนยุคใส่ เครื่องຊົງຕ່າງໆແບບນີ້ເນາະ ມາໄດ້ເນາະທຸກທ່ານເນາະ ຢູ່ພາຍດ້ານໃນງານຂອງໂຊນຂອງເຮືອນລາວດັ່ງກ່າວນີ້. ນອກຈາກນີ້ເນາະ ທາງດ້ານນີ້ກໍຈະເປັນຂາຍອາຫານການກິນເນາະ ທາງຟາກທາງດ້ານນີ້ຂອງຢູ່ຂອງກິນຕ່າງໆ. ອັນນີ້ເປັນພາບບັນຍາກາດເນາະ ຢູ່ໃນໂຊນຂອງເຮືອນລາວນັ້ນເອງ. ດຽວຈະພາທຸກທ່ານອອກໄປເບິ່ງໃນໂຊນທີ່ເພິ່ນໃຊ້ໃນການຈັດສະແດງຮູບເງົາວ່າຈະເປັນແນວໃດ ດຽວໄປເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າງາມອີ່ຫຼີເນາະ ສີສັນໃນງານ ທີ່ສຳຄັນກໍຄືມີລົດທີ່ລົດສາມລໍ້ນີ້ເນາະ ມີດຽວສາມ ມີສາມລໍ້ນຳ ຄັກເນາະ ຄັກອັນທີ່ວ່າມີສາມລໍ້ນີ້ ປະມານນີ້. ກິດຈະກຳຮ່ວມກັນເນາະ ມາໄດ້ເນາະ. ມື້ນີ້ອີກຢ່າງກໍຖືກມື້ວັນເສົາເນີ້ຍ ເປັນມື້ພັກວຽກຂອງຫຼາຍໆທ່ານ ກໍຈະພາກັນມາຕັ້ງແຕ່ໃນຊ່ວງຫົວຄ່ຳປະມານນີ້. ອັນນີ້ຫາກເວລາຈັກໂມງ 17 ໂມງ 51 ນາທີໜຶ່ງໄດ້ນີ້ທຸກທ່ານ. ງາມ ງາມເນາະ ມາແລ້ວທຸກທ່ານ ຖ້າວ່າຢາກຈະມາເກັບພາບບັນຍາກາດເຫຼົ່ານີ້ ຢາກຈະມາເຫັນສີສັນເຫຼົ່ານີ້ ມາທາງດ້ານຖະໜົນກຳແພງເມືອງ ເຂົ້າມາທາງດ້ານຫຼັງເນາະຂອງພະທາດຫຼວງ ເຂົ້າມາກໍຈະມາເຫັນສີສັນບັນຍາກາດເຫຼົ່ານີ້ເລີຍນັ້ນເອງເນາະ. ມາ ມາເນາະທຸກທ່ານ ມາ ມາ ງາມອີ່ຫຼີເນາະ ງາມ ງາມປີນີ້ ເພາະວ່າແຕ່ລະປີຮູບແບບຂອງສີສັນການຕົກແຕ່ງມັນກໍຈະແຕກຕ່າງອອກໄປແຕ່ລະປີເນາະ ແຕ່ລະປີຈະບໍ່ຄືກັນ ປີນີ້ຈະອອກເປັນອີກສະໄຕແນວໜຶ່ງ ປີໜ້າເປັນສະໄຕແນວໜຶ່ງເນາະ ໃນຊຸມຂອງທາງດ້ານນີ້ເອງ. ອັນນີ້ຄືສີສັນບັນຍາກາດເນາະຂອງງານໃນຄັ້ງນີ້ໃນປີນີ້. ນີ້ຄວາມສວຍງາມຂອງບ້ານເຮົາ. ໄປເບິ່ງໃນໂຊນອື່ນເພີ່ມຕື່ມວ່າຈະເປັນແນວໃດ. ໄປເບິ່ງໃນໂຊນທີ່ເພິ່ນໃຊ້ໃນການຈັດຮູບເງົາລາວເນາະ ຮູບເງົາລາວ ໄປເບິ່ງໃນຮູບເງົາລາວພຸ້ນເນາະ. ໂອ້ ປະທັບໃຈຢູ່ເນາະ ມັນໃຫ້ເຮົາເຫັນກິ່ນອາຍຄືກັນກັບໄດ້ເຫັນກິ່ນອາຍຢູ່ <laughs> ຫຼວງພະບາງເນາະ. ງາມເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າງາມໆເນາະ ມຸມນີ້ ສີທອງ ສີເຫຼືອງຂອງດອກຈຳປາ. ຖ້າວ່າຮອດມື້ແທ້ເນາະ ຜູ້ຄົນກໍຈະຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າມາແຖວນີ້ກໍຈະຫຼາຍເລີຍເນາະທຸກທ່ານ ຈະຫຼາຍກວ່າແບບນີ້. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ທັນຮອດມື້ແທ້ເດ້ ຍັງບໍ່ຮອດມື້ເປີດເນາະ ງານຈັ່ງຊີ້ກໍຈະມີຜູ້ຄົນມາຈັ່ງຊີ້ແລ້ວເນາະ. ສັນຍະລັກຮູບແຄນເໝືອນກະຄືກັນເນາະ. ໄປ ດຽວໄປເບິ່ງໃນສ່ວນຂອງທາງດ້ານນອກ.
ໃນສ່ວນທາງດ້ານໜ້າຂອງພະທາດຫຼວງນີ້ເນາະ ບໍລິເວນຟາກທາງກ້ຳຊ້າຍມື ກໍຈະແມ່ນເປັນซุ้ມຂອງໜ່ວຍງານທີ່ເພິ່ນໃຫ້ບູຊາທູບທຽນດອກໄມ້ ຜາສາດເຜິ້ງ ແລະ ໃຫ້ເຊົ່າສຳລັບສິ້ນສຳລັບທ່ານຍິງເນາະ ທີ່ມາທ່ຽວງານ ແລະ ຢາກຈະເຂົ້າໄປພາຍດ້ານໃນທາດ ແຕ່ວ່າໃສ່ໂສ້ງມາ ໃສ່ເປັນກະໂປງຫຍັງມາຊີ້ເນາະ ຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນໃຫ້ນຸ່ງສິ້ນເທົ່ານັ້ນເນາະ ສຳລັບທ່ານຍິງທີ່ຈະເຂົ້າໄປພາຍດ້ານໃນ. ซุ้ມນີ້ຈະເປັນซุ้ມທີ່ເພິ່ນໃຫ້ເຊົ່າພວກເຄື່ອງແຕ່ງກາຍ ຈະແມ່ນຢູ່ໃນໂຊນຂອງທາງດ້ານນີ້ເນາະ. ນີ້ຟາກທາງດ້ານນີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນໂຊນຂອງຂາຍເຄື່ອງຕ່າງໆ ກ່ຽວກັບຂອງຢູ່ຂອງກິນນັ້ນແຫຼະເນາະ ໃນຟາກຂອງທາງດ້ານນີ້. ແລ້ວທາງດ້ານນີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນທາງດ້ານໜ້າທີ່ເຮົາຍ່າງເຂົ້າມານັ້ນເອງເນາະ. นี่คือภาพบรรยากาศในมื้อนี้ให้ทุกท่านได้รับชมนำกัน โอ้ สีสันภายด้านในงานปีนี้ การจัดงานก็รู้สึกว่าคึกคื้นเนาะเป็นพิเศษ ก็รู้สึกว่ามีสีสันเนาะกว่าในปีๆผ่านๆมาเลย ກຽມງານຈົນຮອດກາງຄ່ຳກາງຄືນເລີຍເນາະ ໄຟແສງສີຕ່າງໆ ແຕ່ລະຈຸດກໍເປັນงานใหญ่นั่นแหละทุกท่านเนาะ เป็นงานประจำปี เป็นจึงสิเอิ้นว่าธาตุหลวง Festival เนาะ จึงสิเอิ้นว่าเป็นงานครั้งสุดท้ายเนาะของปีเลยเนาะ ของลาวเราเลยเนาะ ถ้าเว้าแล้วก็ได้ เดี๋ยวจะพาผ่านย่างไปเบิ่งในซุ้มในโซนเนาะ <laughs> ทางศัพท์อันนั้นก็คือว่าโซนที่เพิ่นจะใช้ในสายรูปเงา แล้วก็เป็นโซนผลิตภัณฑ์ลาวเนาะ โซนที่ใช้ในการแสดงอิหยังต่างๆนั่นเองเนาะ จะแม่นอยู่ในส่วนของทางด้านหน้าของเดินพุ่นนั่นเอง สีสันบรรยากาศในมื้อนี้การกะเกียมเช่นกันเนาะ ถ้าว่างานตลาดนัดเนาะก็จะแม่นแล้วไปในมื้อนี้ก็จะแม่นเปิดแล้วเนาะ สำหรับงานตลาดนัดแม่นเริ่มตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอดวันที่ 15 เนาะ แต่ว่ามื้อเปิดงานก็จะแม่นเริ่มวันที่ 11 นั่นก็คือมื้อวันจันทร์นั่นเองเด้อทุกท่านเนาะ ท่านใดมีแผนที่จะมาเที่ยวลาว มาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ ถ้าว่าอยากจะมาให้ถูกช่วงของงานเทศกาลแบบนี้ ให้มาในมื้อวันที่ 11 ไปจนฮอดมื้อวันที่ 15เด้อทุกท่าน มื้อ 15 ก็คือมื้อสุดท้ายเนาะ ถ้าว่าท่านอยากจะมาใส่บาตรในพระธาตุใส่บาตรบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ให้มาตอนเช้าของมื้อวันที่ 15 เนาะ มาแต่เช้าๆเลย ตั้งแต่ 5 โมงเช้าพุ่นล่ะทุกท่านเนาะ มาจับจองเดินบ่แม่นหยังใดเนาะ เพราะว่าแถวจุดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เนาะ ก็จะเต็มไปด้วย พระสงฆ์เนาะ ຄູບາອາຈານຕ່າງໆເນາະ เพิ่นมาตั้งแต่ทั่วประเทศลาวเลยเนาะ เพิ่นจะมาใส่บาตรเนาะ ก็คือจะแม่นมาตั้งบาตรยาวเหยียดอยู่แถวนี้แหละเนาะทุกท่าน แล้วแต่เฮาจะใส่ หรือเฮาจะใส่ฮอดจักบาทก็ได้เนาะ บ่จำเป็นว่า สมมุติว่าเพิ่นมีอยู่ 2,000 บาท เฮาบ่ได้จำเป็นต้องใส่ครบ 2,000 บาทเนาะ เฮาใส่ตามศรัทธาของเฮาจั่งซี้ก็ได้เนาะทุกท่าน นี่ อันนี้ภาพบรรยากาศในมื้อของวันที่ 9 เนาะ แต่ยังบ่ทันได้แม่นมื้อของเปิดงาน คนก็จะมาหลายๆเนาะ โซนทางด้านหน้าพู้นที่ทุกท่านเห็นเป็นจอ LED ขนาดใหญ่นั่นจะแม่นเป็นเวทีกลางที่ใช้ในการจัดสะแดงศิลปะวัฒนธรรม ການฟ้อนรำทำเพลง ການຮ້ອງເພງ ການຈັดงานคอนเสิร์ตต่างๆ ก็จะแม่นอยู่ในโซนของเดิ่นทางฟากทางก้ำด้านนี้ และนอกจากนี้ในมื้อวันที่ 15 เนาะ ทางเดิ่นทางด้านนี้แม่นเพิ่นจะใช้ในการจัดกิจกรรมกีฬาตีคีนั่นเองเนาะ บริเวณภายด้านในเดิ่นนี้ ทุกๆปีก็จะใช้โซนของเดิ่นทางด้านนี้แม่นจัดกิจกรรมตีคีนั่นเอง ก็คืออยู่ในจุดนี้เองเนาะ จอ LED ขนาดใหญ่ เดิ่นกว้างขวางเลยเนาะ ຮອງຮັບນັກທ່ອງທ່ຽວໄດ້ເຕັມທີ່ເລີຍ ແລ້ວອັນນີ້ກໍຄືຈະແມ່ນເປັນซุ้มเข้าทางด้านหน้าเนาะ ของแคนลาวนั่นเองเนาะ แคนใหญ่ ก็คือจะแม่นทางด้านนี้ หากว่าเฮามาตั้งแต่สี่แยกไฟแดงหนองบอน แม่นมาแต่ทางด้านนี้เนาะทุกท่าน ทางด้านนี้เลยเนาะ แล้วประตูเข้างานก็คืองานในที่นี้เนาะ ที่ข้าพเจ้าหมายถึงก็แม่นບ່ອນທີ່เพิ่นใช้ในการจัดวางแสดงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลาว สินค้าลาว งานหัตถกรรมต่างๆ ก็จะแม่นอยู่ในทางด้านนี้เนาะ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดประตูโซนเข้าอยู่ ก็คือจะแม่นเป็นมาสคอต <laughs> มาสัญลักษณ์เลย ก็คือจะแม่นแอบเข่าใหญ่เนาะ นี่ ตอนนี้แม่น 6 โมง ค่ำมืดตึ๊บเลยเนาะ นี่ว่าจะมาเก็บภาพแต่หัวแลงให้ได้เห็นภาพโดยรวม ค่ำซ้ำเนาะ อันนี้จะแม่นทางด้านหน้าที่เฮาจะเข้าไปภายด้านในโซนที่เอิ้นว่าจัดงาน จัดเกี่ยวกับการแสดงวัฒนธรรม แล้วก็สินค้าลาวเนาะ จะเป็นประตูเข้าภายในงาน คือในโซนของทางด้านนี้ เฮาเข้ามาก็จะเห็นสัญลักษณ์เลย แอบเข่า มีแคนใหญ่ แอบเข่าใหญ่เนาะ แอบเข่าในนี้หั้น ถ้านึ่งเต็มนี่ก็คือสิกินบ่เบิดดอกเนาะ นี่เฮาเข้ามาภายด้านในนี้ อันนี้จะแม่นเป็นโซนซุ้มของผลิตภัณฑ์ลาว จะแม่นอยู่ในโซนของทางด้านนี้ สินค้าลาว เครื่องหัตถกรรม รวมๆเลยเนาะ ขึ้นชื่อว่างานฝีไม้ลายมือ งานของคนลาว ก็คือจะแม่นอยู่ในฟากของทางด้านนี้เบิดเลย นี่เนาะ ให้เห็นมุมทางด้านนี้ ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ นี่เลยเนาะทุกท่าน มาได้เนาะทุกท่าน งานเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป สิ้นสุดในวันที่ 15 ถ้าอยากจะมาแห่ผาสาทเผิ้ง มามื้อวันที่ 14 ตอนสวย ถ้าอยากจะมาเวียนเทียน แม่นมาแบบว่าเวียนเทียนแบบตามประเพณีหั้นนะทุกท่านเนาะ ตามการปฏิบัติของที่เพิ่นเฮ็ด ຕັ້ງແຕ່ໃດເດີມຫັ້ນນະ ແມ່ນວັນທີ 15 ເນາະ. ຖາມວ່ານອກຈາກມື້ນີ້ສາມາດວຽນທຽນໄດ້ບໍ່? ວຽນທຽນໄດ້ເນາະ ວຽນທຽນໄດ້ ນອກຈາກນີ້ ແຕ່ວ່າມັນຈະເປັນບໍ່ໄດ້ອັດຖະລົດອີກແບບໜຶ່ງຫັ້ນນະທຸກທ່ານ. ອັນນີ້ຈະແມ່ນເປັນຊຸມທີ່ເພິ່ນໃຊ້ໃນການຈັດວາງສະແດງຢ່າງໃດຢ່າງໜຶ່ງເລີຍເນາະ. ຖ້າເບິ່ງວ່າມື້ເປີດງານແທ້ເນາະ ຈະອອກມາໃນຮູບແບບໃດ. ກໍຄືໂຊນທາງດ້ານນີ້ຈະແມ່ນບໍລິເວນ ເພິ່ນຈະລັກສະນະອອກມາເປັນໂດມເນາະ ໃສ່ເປັນ ໜ້າຈະແມ່ນຈັດແບບຮູບພາບ ຫຼືວ່າຈັດວາງສະແດງອີ່ຫຍັງຈັກຢ່າງນີ້ແຫຼະເນາະ ທີ່ບອກວ່າມັນຢູ່ໃນເຄິ່ງກາງເນາະຂອງງານນັ້ນເອງເລີຍ. ເພາະວ່າສອງຟາກທາງດ້ານນີ້ຈະແມ່ນເປັນຊຸມຂອງບູດຂາຍສິນຄ້າປະເພດສິນຄ້າລາວ ຜ້າໄໝ ຜ້າແພຕ່າງໆເລີຍເນາະ ຄືຈະແມ່ນຢູ່ຊຸມທາງດ້ານນີ້. ແລ້ວທາງດ້ານໜ້າພຸ້ນເນາະ ທາງດ້ານຂອງຫໍສະພາ ແມ່ນຈຸດທີ່ເພິ່ນຈະໃຊ້ໃນການສະແດງຮູບເງົາ. ດຽວຈະພາທ່ານຍ່າງໄປເບິ່ງເນາະ. ນີ້ ມາຈົນຄ່ຳເນາະ ຈົນມືດໄປເລີຍເນາະ ໃນການນີ້ຈະເປັນໂດມເນາະ ຈະຈັດອອກມາເປັນໂດມຂະໜາດໃຫຍ່ຢູ່ໃນຈຸດດ້ານນີ້ເລີຍ. ດຽວມື້ເປີດງານແທ້ ດຽວຮູບພາບອອກມາເປັນແນວໃດ ດຽວຈະໃຫ້ທຸກທ່ານເກັບພາບບັນຍາກາດເພີ່ມຕື່ມ. ທາງດ້ານນີ້ກໍຈະແມ່ນສະພາແຫ່ງຊາດລາວເຮົາ ເພາະວ່າທ້າຍປີນີ້ເພິ່ນຈະມີປະຊຸມສະພາ ຫຼັງຈາກແລ້ວບຸນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ເພິ່ນກໍຈະເລີ່ມປະຊຸມສະພາຈົນຮອດກາງເດືອນທັນວານັ້ນເອງເນາະ. ທາງຟາກກັບນັ້ນກໍຄືກັນ ໃນຮອດມື້ງານແລ້ວ ລົດທີ່ເອົາເຂົ້າມາຈອດນີ້ກໍຈະບໍ່ສາມາດເອົາເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າແຖວນີ້ຈະເປັນເດີ່ນເບິດເລີຍ ຈະບໍ່ໃຫ້ເອົາລົດເຂົ້າມາເນາະ. ໃນມື້ນີ້ກໍຍັງເຂົ້າມາໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່ານັບຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 14 ໄປຈົນຮອດວັນທີ 15 ຈະບໍ່ໃຫ້ລົດເຂົ້າມາພາຍດ້ານໃນຈຸດທາງດ້ານນີ້. ນີ້ລົດຕ່າງໆເນາະ ເອົາເຂົ້າມາພາຍດ້ານໃນລະ. ການກະກຽມງານເລີ່ມຄຶກຄື້ນໄປລະ. ຮູ້ສຶກວ່າສີສັນ ແລະ ບັນຍາກາດປີນີ້ຄຶກຄື້ນ ແລ້ວກະຮູ້ສຶກວ່າຫຼາຍໆຄົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ ຮູ້ສຶກວ່າເລີ່ມອອກມາໃນຮູບແບບຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະແຕກຕ່າງເນາະ ຈາກປີທີ່ຜ່ານໆມາເລີຍ ໃນການຈັດງານ ໃນການຈັດຮູບແບບຂອງງານຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເພາະວ່າມີການແບ່ງໂຊນກັນຢ່າງລະອຽດ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າມີການຈັດສັນທຸກຢ່າງເລີຍ ຮູ້ສຶກວ່າເພິ່ນມີຄວາມພ້ອມເນາະ. ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເວົ້າວ່າຈາກທີ່ເຫັນພາບເລີຍເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າອວຍ ແລ້ວກໍບໍ່ແມ່ນວ່າເວົ້າເອົາໃຈຈັ່ງຊີ້ ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າເວົ້າໃນຄວາມເປັນຈິງ ແລ້ວກໍເວົ້າໃນສິ່ງທີ່ເຫັນ ແລ້ວກໍເວົ້າໃນຂໍ້ແທ້ຈິງເນາະ ວ່າມັນເປັນແນວໃດກໍຄືເປັນແນວນັ້ນເນາະ ໃຫ້ທຸກທ່ານເປັນຄົນຕັດສິນເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ຈະແມ່ນເປັນປະຕູໂຊນໜຶ່ງເນາະ ຂອງອີກທາງດ້ານໜຶ່ງນັ້ນເອງ. ເຮົາສາມາດເຂົ້າງານມາໄດ້ໃນຫຼາຍໆທາງດ້ານເລີຍ. ໂອ້ ໄຟດັບ ດັບປຶບບາດດຽວເລີຍເນາະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ຍັງໄຟມາຢູ່ ບັດນີ້ໄຟດັບບາດດຽວເລີຍ ດັບເບິດເລີຍ ໄຟດັບ ໄຟດັບ.
ໄຟດັບຊ້ຳເນາະ. ເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ <laughs> ໃຫ້ທ່ານໄດ້ເຫັນຈໍທີ່ມັນຈະໃຊ້ສາຍຮູບເງົານະ ທາງດ້ານນີ້. ໂອ້ຍ ໄຟດັບ. ນີ້ເນາະທຸກທ່ານ ທາງດ້ານນີ້ເອງ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍ ໄຟດັບເລີຍເນາະ ດັບຫວ່າງກີ້ນີ້ພໍດີເລີຍ. ອັນນີ້ເນາະ ຈະເປັນທາງດ້ານທີ່ເພິ່ນເປັນຈໍໃຊ້ໃນສາຍຮູບເງົາປີນີ້ເນາະ ກໍຄືຈະແມ່ນຢູ່ໃນສ່ວນຂອງທາງດ້ານນີ້ເລີຍ ຈໍຍັກ ຈໍຂະໜາດໃຫຍ່ໃນປີນີ້ເນາະ. ມາລະບັດນີ້. ທ່ານໃດຢາກຈະມາເບິ່ງຮູບເງົາແບບຍ້ອນຍຸກ ຫຼືຢາກຈະມາສຳຜັດບັນຍາກາດໃນສ່ວນຂອງດ້ານນີ້ນະ ເພິ່ນກໍຈະເຮັດເປັນບ່ອນນັ່ງໃຊ້ສຳລັບຮັບຊົມຮູບເງົາເນາະ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ເຂົ້າມາຊົມ ແລະ ໃນງານກໍມີກິດຈະກຳຫຼາກຫຼາຍ ແລ້ວກໍຈະມີສີສັນບັນຍາກາດທີ່ແຕກຕ່າງຈາກປີໆຜ່ານມາເນາະ. ກໍຈະແມ່ນຢູ່ທາງດ້ານໜ້າຂອງສະພາແຫ່ງຊາດນີ້ແຫຼະທຸກທ່ານເນາະ ຈຸດທີ່ເພິ່ນໂຊສາຍຮູບເງົາຕ່າງໆເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຈະແມ່ນສີສັນບັນຍາກາດການກະກຽມງານ ແລ້ວກໍສີສັນບັນຍາກາດງານຕະຫຼາດນັດ. ງານຕະຫຼາດນັດຈະແມ່ນຢູ່ຟາກທາງກ້ຳດ້ານນີ້ເດີ. ຖ້າວ່າທ່ານໃດມາຕັ້ງແຕ່ຖະໜົນໄກສອນ ພົມວິຫານ ທາງດ້ານວົງວຽນ 450 ປີ ກໍແມ່ນເຂົ້າມາທາງດ້ານນີ້ເລີຍເນາະ. ຕິດຕາມຕໍ່ທຸກທ່ານໃນວິດີໂອຖັດໄປເນາະ ແລ້ວກໍເລື່ອງລາວຖັດໄປ ອັບເດດຂ່າວສານ. ທ່ານໃດຢາກຈະມີຂໍ້ແນະນຳ ຫຼືຢາກຈະຕິຊົມ ສາມາດຄອມເມັນເອົາໄວ້ໃນກ້ອງຄລິບວິດີໂອນີ້ເພີ່ມເຕີມໄດ້ເນາະ. ເອົາໄວ້ຕິດຕາມຕື່ມເນາະໃນວິດີໂອຖັດໄປ ວ່າຈະເປັນສີສັນບັນຍາກາດໃນພື້ນທີ່ສ່ວນໃດ ແລະກໍເປັນໃນຈຸດໃດເພີ່ມເຕີມເນາະ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລະຕິດຕາມ. ຂອບໃຈທຸກກຳລັງໃຈເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນໃນວິດີໂອຖັດໄປ. ເຂົ້າມາທາງດ້ານນີ້ກໍໄດ້ເດ້ເນາະ ທາງດ້ານຂອງສະພາ ຊຸມທາງດ້ານນີ້.